ปอสเตโคกลูยกริชาร์ลิซอนคีแมนไก่เดือยทอง อังเกปอสเตโคกลูผู้จัดการทีมท็อตแนมฮอสเปอร์ปากหวานเจี๊ยบ เมื่ออวยยศริชาร์ลิซอนหัวหอกเลือดแซมบ้าเป็นนักเตะระดับคีแมนของทีม หลังรัวคนเดียวสองตุงในเกมเปิดบ้านยำใหญ่นิวคาสเซิลยูไนเต็ด สี่ถึงหนึ่ง ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ปอสเตโคกลูซึ่งพาสเปอร์สกลับมาชนะในลีกเป็นหนแรกในรอบหกเกมกล่าวว่าริชียอดเยี่ยมมาก และเป็นนักเตะที่มีความสำคัญมากๆเขาและปาบซากลับมาและมอบพลังให้เราได้มหาศาลและเราก็ต้องการพลังที่ว่าอย่างยิ่งในวันนี้ ริชีสำคัญกับเราในช่วงต้นปีเช่นกันแต่เขายังไม่ฟิตเต็มที่มันจำกัดการเคลื่อนที่ของเขาช่วงนั้นเราจึงต้องส่งเขาลงเล่นเป็นตัวริมเส้นเพื่อให้ผ่านแต่ละเกมมาได้ นับตั้งแต่กลับมารอบนี้เขารู้สึกว่าร่างกายของตัวเองดีขึ้นมากมันไม่ใช่แค่การทำประตูมันยังมีเรื่องความขยันทุ่มเท พลังและความแข็งแกร่งของเขาซึ่งต่างส่งผลดีต่อเราทั้งนั้นกุนซือชาวออสซี่ทิ้งท้าย